สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเพจ Facebook ของเกม Point Blank Thailand นะครับผม ล่าสุดนะครับผม เมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วนะครับผม ทางเพจ PB เนี่ยได้มีการโพสต์นะครับผมเกี่ยวกับการอัปเดตฉายาใหม่นะครับผมเป็นการพาส่องฉายาเตรียมอัปเดตอะไรบ้างวันที่ 17 พฤษภานี้นะครับผม ก็จะเป็นวันพุธหน้าสัปดาห์หน้านู่นเลยนะครับผม ซึ่งก็ผมก็ได้เข้าไปดูแล้วก็เป็น สิ่งที่น่าผิดหวังพอสมควรนะครับผม <laughs> สำหรับคนที่คาดหวังสูงเนี่ยจะผิดหวังมากนะครับ ก็ดูจากคอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์นี่คือฉายาช่องที่4ต้องมาแล้วนะครับผม บางคนก็นึกว่าอยากให้แบบ ฉายาลั่น5ลั่น10อะไรเงี้ยอยากให้มีฉายาใหม่ๆมานะครับ แต่ว่าล่าสุดก็ได้เข้าไปดูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฉายามีการเลื่อนฉายานะครับ มีการขยับ ฉายาลงมานะครับผมทำให้ผู้เล่นสามารถซื้ออาวุธในฉายานั้นๆได้เร็วขึ้นกว่าปกติ เดิมทีเนี่ย สมมติ ปืน G36 ใช่ไหมจะซื้อได้ตอน 2 เพชรเนาะอาจจะลดมาเหลือเพชรหนึ่งหรือลดมาเหลือ3บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือฉายาจะเป็นในลักษณะนี้ ก็ผมก็ได้เข้ามาในลิงก์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่เข้ามาปุ๊บ อัปเดตเงื่อนไขฉายาใหม่เป็นการอัปเดตเงื่อนไขฉายาใหม่นะครับเงื่อนไขปลดล็อกการซื้อด้วยฉายารูปแบบใหม่ได้ง่ายกว่าเดิม มันไม่ใช่รูปแบบใหม่นะก็เป็นรูปแบบเดิมนั่นแหละแค่เป็นการลดขั้นของตัวฉายาลงมาเดิมทีเนี่ย ฉายามันจะสูงใช่ไหมถ้าเราอยากได้ปืนนู้นปืนนี้เขาก็มีการลดฉายาลงมานั่นเอง นะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมด้วยนะครับรับโบนัส EP Point สูงสุด 150% ตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 23 พฤษภาคมนะครับผม การปรับเปลี่ยนประเภทฉายาในการปลดล็อกไอเทมทำการเปลี่ยนรูปแบบไอเทมผ่านการซื้อฉายาให้ผู้เล่นทุกคนเข้าถึงอาวุธเหล่านี้ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม อัปเดตฉายาให้ถึงกำหนด ก็จะสามารถทำการปลดล็อกซื้อไอเทมได้ง่ายขึ้นโดยจะแตกต่างจากรูปแบบเดิมจะใช้ฉายาที่สูงกว่าปลดล็อกไอเทมบางประเภท ผู้เล่นก็สามารถตรวจสอบฉายาได้ดังนี้นะครับผมนี่เริ่มแรกที่ปืน G36 นะครับ G36 เนี่ยฉายาเก่าเนี่ยพลตีฝ่ามือหนึ่งพลตีฝ่ามือหนึ่งพลตีฝ่ามือหนึ่งเดี๋ยวครับผมดูในเกมสักครู่หนึ่ง พลตีฝ่ามือหนึ่งมือหนึ่ง มีไหนวะ พลตีฝ่ามือหนึ่งเดี๋ยว สองบัง โอเค พล ตีฝ่ามือหนึ่ง โอ้ยผิดอันอันนี้มัน3กระสุน พลตีฝ่ามือหนึ่งนะครับผมนี่ก็จะเป็น ร้อยตีขั้นหนึ่งยศเพชรนะครับผมเป็นฉายายศเพชรนะครับผม ถ้ายศตัวเก่าเนี่ยจะเป็นของยศเพชรนะครับยศเพชรก็สามารถปลดล็อกไปได้เลยแต่ว่าตอนนี้ ตัวเกมจะอัปเดตใหม่ให้นะครับจากยศเพชรเนี่ยเป็นสมาชิกหน่วยตีฝ่าสมาชิกหน่วยตีฝ่า สมาชิกโอ้ หน่วยตีฝ่ากำลังพลพิเศษ ประมาณยศบ้างก็สามารถซื้อปืน G36 ได้แล้วนะครับผม ประมาณยศบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูเนาะเดี๋ยวผมเปิดในเกมให้ดูคือเดิมทีเนี่ยมันเป็นฉายาตัวนี้นะครับผม ตัวเกมก็ปรับลดมาเหลือเป็นฉายาตัวนี้สมาชิกหน่วยตีฝ่านะครับผม สมาชิกหน่วยตีฝ่าก็คือฉายาตัวเนี้ยจะได้ตอนจ่าสิบตีขั้นหนึ่ง จ่าสิบตีขั้นหนึ่งจ่าสิบตีน่าจะเป็นยศบ้างนะครับหนึ่งบ้างประมาณหนึ่งบ้างเนี้ย จ่าสิบตีประมาณหนึ่งบ้างเนี่ยแหละครับผมหนึ่งบ้างหรือสองบ้างอะไรเนี้ยแต่ไม่น่าถึงสามบ้างถ้าสามบ้างน่าจะเป็นจ่าสิบเอก สิบเอกเนี่ยสามบ้าง สิบโทนี่น่าจะเป็น สองบ้างตีนี่ตีน่าจะเป็นหนึ่งบ้างเป็นหนึ่งบ้าง ก็เดิมทีเนาะจากฉายานี้เลื่อนเป็นฉายานี้โอ้ถือว่าได้เร็วขึ้นนะท่านผู้ชม ถือว่าได้เร็วขึ้นนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรากลับมาดูในโปสเตอร์ต่อนะครับผมในโปสเตอร์เว็บนะครับผม ก็ถือว่ายศบ้างเนี่ยจะสามารถซื้อ G36 ไปได้เลยนะครับซื้อได้เลยแต่ว่าต้องทำฉายาให้ครบก่อนนะถ้าได้ฉายาตัวนี้แล้วสมาชิกหน่วยตีฝ่าสามารถซื้อตัวนี้ G36 ไปได้เลยนะครับผมต่อมาเป็นอาวุธที่2นะครับ XM8 ก็ ตีฝ่าทั่วไปนะครับ พลตีฝ่าทั่วไปพลตีฝ่าทั่วไปเดี๋ยว พลตีฝ่าเป็น1กระสุนพลตีฝ่าทั่วไปก็คือได้รับฉายาพลตีฝ่าขึ้นไปก็จะเป็น2บ้างครับ2บ้างก็สามารถซื้อปืนนี้ได้เลยเดิมทีปืนเนี้ย XM8 เนี่ยจะไม่ได้ใช้ฉายาทีนี้เปลี่ยนใหม่มาใช้ฉายานะครับผมซึ่งปืนตัวเนี้ยมีขายในคลังอยู่แล้ว ต่อมานะครับผมเป็นฟาร์มา G2 นะครับ ฟาร์มา G2 เนี่ยเราต้องมาลุ้นกันนะครับว่าตัวเกมจะมาขายถาวรในเกมไหมเพราะส่วนมากปืนฉายาตัวเกมมักจะมาขายไงแต่บางทีตัวเกมเขาก็เหลี่ยมนะเขาก็มาขายให้เรา <laughs> คือเหมือนเป็นฉายาให้ซ่อมปืนอะเอาฉายาไว้ซ่อมเฉยๆนะอาจไม่ได้เอามาขายแต่รอบนี้เราต้องมาลุ้นนะครับว่าจะเอามาขายไหมไม่แน่อาจจะมาขายช่วงแบบ ช่วง7วันนี้ช่วงกิจกรรมนี้ก็ได้ถ้าเลยกิจกรรมแล้วอาจจะออกไปเราก็ไม่แน่ใจเนาะก็คือฟาร์มาร์ทเนี่ยก็คือพลตี ฝ่าอาวุโสนะครับพลตีฝ่าอาวุโสนี่ยศ3บ้างครับ3บ้างได้ฟาร์มาร์ทนะครับผมต่อมาเป็น L นะครับ L นี่ จะได้ตอนผู้บัญชาการลอบยิงเอ้ยนายทหารลอบยิงระดับพิเศษ นายทหารลอบยิงระดับพิเศษระดับพิเศษอยู่ไหนเอ่ย ระดับพิเศษระดับพิเศษ ไม่ผิดอันปะวะ อันนี้อันเก่า อ๋ออันนี้อันใหม่ไม่อันเก่าวะอันนี้เก่าเก่าเก่า นายพลทหารลอบยิงระดับพิเศษเนี่ยวะ นี่ เป็นฉายาตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะ นี่เป็นฉายาตัวนี้นะครับผมความเสียหายระยะไกลเพิ่มขึ้นเลเวล3แล้วก็เสียความเร็วการลั่นกระสุนไป3หน่วยซึ่งฉายาตัวนี้ จะได้ตอนร้อยโทขั้น1ก็คือได้ตอน2เพชรนั่นเอง L สามารถซื้อได้ตอนยศ2เพชรนะครับผม2เพชรซื้อได้เลยถ้าทำฉายาเสร็จนะครับตอนนี้ก็ตัวเกมก็ลดลงมาจาก2เพชรมาเหลือน่าจะเป็น1เพชรนะ ทหารลอบยิงอาวุโสทหารลอบยิงอาวุโส อ๋อลดมาเหลือ3บ้าง3บ้างซื้อ L ได้ยัดแค่3บ้างซื้อ L ได้ครับผมโอ้โหแม่งโคตรจี๊ดเลยครับผมโอ้โห3บ้างซื้อ L ได้ครับท่านผู้ชมโคตรแจ๋วเลยอะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับมือใหม่นะครับที่คุณจะได้ ใช้ปืน ระดับเทพๆหรือว่าไม่ ปืนระดับแบบ เทพๆที่ฮิตในสมัยก่อนเนี่ย L คิดอาร์คนี่สมัยก่อนนี่เทพมากทุกวันนี้ก็ยังเทพเหมือนเดิมแต่แค่ว่าตัวที่เราได้เป็นตัว original นะครับผมเป็นตัวแบบตัวถาวรนั่นเอง นะครับ ต่อมาเป็นปืน SS1 R R R5 นะครับผม ปืนตัวนี้นี่เป็นปืนที่ติดมีดเคยเล่นอยู่ เดิมทีไม่ได้ใช้ฉายาเนาะรอบนี้มาใช้ฉายาสมาชิกหน่วยโจมตีเร็ว สมาชิกหน่วยโจมตีเร็วสมาชิกหน่วยโจมตีเร็วสมาชิกหน่วยโจมตีเร็ว1บ้างนะครับ1บ้างก็ได้ไปเลยอันนี้1บ้างไม่ได้ไปเลยต่อไปเป็น PP 19ไบซันนะครับผมพลโจมตีเร็วอาวุโสพลโจมตีเร็วอาวุโส3บ้างครับ3บ้างก็ได้ปืนกระบอกนี้ไปเลยแต่ว่าไม่รู้นะว่าตัวเกมจะมาขายถาวรหรือเปล่าที่ผมได้แจ้งไปเนาะเกมแม่งเหลี่ยมไอ้สัตว์ <laughs> ต่อมาเป็นลูกซองนะครับพลโจมตีมือหนึ่งเป็นลูกซองเป็นลูกซอง ซึ่งฉายาตัวนี้จะได้ตอน3บ้างนะครับอันนี้3บ้างได้ตอน3บ้างนะ ได้ตอน3บ้างครับผม ต่อมาเป็นฉายาพก ฉายาพกนี่นะครับอันนี้เป็นพก K5 กับพกเก็บเสียง นะครับฉายาเก่าเนี่ยใช้นายทหารมือหนึ่งระดับมือหนึ่งทุยนายทหารมือปืนระดับพิเศษ นายทหารมือปืนระดับพิเศษระดับพิเศษระดับพิเศษอยู่ไหนเอ่ย เมื่อก่อนนี่ยศเพชรนะครับถึงจะซื้อตัวนี้ได้คราวนี้เปลี่ยนใหม่ครับมือปืนทั่วไป มือปืนทั่วไปมือปืนทั่วไป2บ้าง ซื้อได้เลยนะครับ2บ้างซื้อได้เลยโอ้โหเอ้ยไม่ใช่2บ้างดิ มือหนึ่งมือหนึ่งมือหนึ่ง2บ้างวะ 3 บ้าง3 บ้างถึงซื้อได้นะครับสำหรับพกตัวนี้ HK45 Duo HK45 เนี่ยจะซื้อได้เลย ต่อไปเป็นสนับมีหนามนะครับ เป็นสนับมีหนามไม่รู้ว่าจะเอามาขายไหมนะ ไม่รู้นะ แต่คงน่าจะมาขายแหละมั้ง อัปเดตขนาดเนี้ย เป็นฉายาเมื่อก่อนไม่ได้ใช้ฉายานะครับ ตอนนี้ใช้ฉายาเป็นทหารแทรกซึมทั่วไป ทหารแทรกซึมทั่วไป ทหารแทรกซึมทั่วไปก็ ยศ2บ้างได้ไปเลย มีดหมอนี่เมื่อก่อนระดับพิเศษใช่ไหมอ่ะ เมื่อก่อนนี่ต้องยศ เพชรถึงจะได้นะครับสำหรับมีดหมอ ตอนนี้ ยศอะไรเอ่ย ยศ3บ้างได้มีดหมอไปเลย ถ้าทำ quest เสร็จ ต่อไปเป็นสนับที่มีมีดนะครับผม มีมีด เมื่อก่อนไม่ได้ใช้ฉายา ตอนนี้ใช้ฉายาก็ ทหารแทรกซึมมือหนึ่ง ทหารแทรกซึมมือหนึ่งก็3บ้างครับผม3บ้างได้ไป ต่อไปเป็น C5 นะครับ ระเบิดโคตรพ่อโคตรแม่เกรียนนะ <laughs> วางระเบิดสมัยก่อนนี่เล่นกันเยอะนะครับ แม่งโคตรพ่อโคตรแม่เกรียนเลยนะครับผม เมื่อก่อนนี่พลวางระเบิดมือหนึ่ง พลวางระเบิดมือหนึ่ง พลวางระเบิดมือหนึ่งก็คือได้ตอนยศเพชรนั่นเอง ตอนนี้ลดมาเหลืออะไร พลวางระเบิดทั่วไปลดมาเหลือ2บ้างครับไอ้ยา2บ้างซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นอันนี้นะเป็นควันเนาะ เมื่อก่อนไม่ใช้ฉายา ตอนนี้ใช้ฉายานะครับ พลวางระเบิดทั่วไป พลวางระเบิดทั่วไปก็2บ้างครับ2บ้าง อันนี้ K479 ระเบิดสีฟ้าระเบิดหาเหี่ยวแล้วนะครับ พลวางระเบิดอาวุโส พลวางระเบิดอาวุโสก็ได้ตอน3บ้างนะครับผม ต่อไปเป็นน่าจะแก๊สน้ำตาป่ะเนี่ย C1 อะไรเนี่ย พลวางระเบิดอาวุโสครับ ก็ได้ตอน3บ้างเช่นเดียวกันนะครับผมได้ตอน3บ้าง ก็หมดไปแล้วครับสำหรับการอัปเดตฉายา นะครับสำหรับรอบนี้ อันนี้เป็นการ spoil ของทางตัวเกมนะครับ ได้ spoil มาให้เราได้ดูก่อน ถามว่าน่าผิดหวังไหมก็ น่าผิดหวังนิดนึงสำหรับคนที่มีฉายาอยู่แล้วเนาะแต่ว่าผมก็ยังมีความหวังเล็กน้อยๆตรงที่ว่าเขาอาจจะเอาปืนเนี่ย FAMAS เนี่ยหรือว่าปืน SS1 หรือว่าปืน PP19 Bison เนี่ยอาจจะมาขายถาวรให้ผู้ที่มีฉายาสามารถซื้อได้คิดว่านะ ถ้าคุณเอามาขายแม่งจะดีมากเพราะว่า ในตัวเกมมันไม่มีขายนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ในตัวเกมไม่มีขายนะครับท่านผู้ชม ไม่มีขาย ยกตัวอย่างอย่าง PP19 เนาะปืนกลเบาเนาะ PP19 PP19 อยู่ไหน เนี่ยครับ มันมีขายนะแต่มันเป็นวันเนี่ยท่านผู้ชมมันไม่ได้เป็นถาวรซึ่งจริงๆปืนพวกนี้มันจะต้องถาวรนะต้องขายถาวรนะ GM แม่งเหลี่ยมไปสัส GM แม่งเหลี่ยมไปสัส แม่งเสือกขายเป็นวันเฉยเลยเนี่ย ขายเป็นวันเลยเนี่ย ปืนกระบอกนี้นี่ใส่ฉายาคุมสีนี่โคตรพ่อโคตรแม่นิ่งครับเป็นปืน ปืนกลเบาสายยิงหัวเลยนะครับปืนตัวนี้นะครับผมนี่เห็นไหมมันขายเป็นวัน แต่ตัวเนี้ยขายถาวรก็จริงแต่ว่าเป็น cash เป็น cash มันมีขายอะแต่มันเป็น cash ไงเป็น cash คนก็ไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยมันไม่ได้ดีถึงขั้นที่แบบว่าต้องเสีย cash ซื้อขนาดนั้นไงคนก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่สมัยก่อนนิยมนะครับปืนนี้เพราะว่า มันเท่อะมันมีมีดอยู่ที่ปลายปืนเอามีดปักแล้วแทงแม่งเลยอย่างเงี้ยสมัยก่อนคนก็นิยมเล่นนะสมัยก่อน ครับอย่างที่ผมให้ดูไปนะครับมันไม่มีขายเนาะผมก็หวังว่า GM คุณจะกรุณานะครับต่อทั้งผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่า ผู้เล่นใหม่เนี่ยแน่นอนว่าเรื่องการอัปเดตฉายาครั้งนี้เป็นเรื่องที่น่าพอใจสำหรับผู้เล่นใหม่เลยผู้เล่นใหม่เนี่ยจะได้ใช้ อาวุธดีๆเนี่ยเร็วขึ้นตั้งแต่ยศบั้ง2บั้งหรือ3บั้งนะครับสามารถมีอาวุธดีๆเทพๆใช้ได้เลยนะครับผมถือว่าคุณพัฒนามาถูกต้องแล้ว พัฒนามาถูกต้องแล้วสำหรับมือใหม่นะสำหรับมือใหม่นะแต่สำหรับคนแบบ คนเก่าๆที่เขาเล่นเขามีอยู่แล้วเขาก็มองว่ามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าจะให้ดีนะคุณต้องเอาปืนฉายามาขายถาวรอะผู้เล่นเก่าถึงจะพอใจแต่บางคนเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ไม่ค่อยน่าพอใจสำหรับผู้เล่นเก่าอย่างพวกผมเนาะแต่ถ้าสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าพึงพอใจมากๆมากๆเลยครับผม ก็ยังไงนะฝาก GM ด้วยเนาะ เอามาขายเถอะเนี่ยผมอยากซื้อมากเลยเนี่ย ฟาร์มาถาวรเนี่ยเนี่ยฟาร์มาถาวรผมอยากได้มากฟาร์มาถาวรกับ PP19 ไบซันเนี่ยผมอยากได้มากเลยนะ อยากได้มากเลยถาวรอ่ะ เป็น point ขายได้ไหมสองกระบอกเนี่ยโคตรอยากได้เลย ฟาร์มาอ่ะ <laughs> แล้วก็ที่น่าผิดหวังอย่างหนึ่งคือตัวเกมเขาได้บอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับฉายา ใช้คำว่าเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะแล้วพอเรามารู้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มองผมมองว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะมันก็แค่ ปรับลดฉายาระดับฉายาที่มันสูงๆอ่ะปรับลงมาให้มันต่ำๆเพื่อให้ผู้เล่นอ่ะสามารถ ทำฉายาแล้วไปใช้ได้เร็วขึ้นแบบยศน้อยๆก็มีแล้วไม่ต้องรอยศสูงอะไรอย่างเงี้ย ก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยตัวเกมน่าจะมีการเพิ่มฉายาเข้ามาใหม่บ้าง ฉายาใหม่ไม่แน่ในอนาคตเขาอาจจะเพิ่มก็ได้นะครับตอนนี้เขาอาจจะมีการปรับลดเฉยๆไงในอนาคตเขาอาจจะ เพิ่มฉายาสายอื่นมาก็ได้นะหวังว่าจะมีการเพิ่มนะครับ ก็วันนี้ ก็ไม่มีแล้วครับก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ spoil การอัปเดตเงื่อนไขฉายาใหม่นะครับประจำวันที่ 17 พฤษภานะครับที่จะถึงในวันพุธหน้านะครับผม ก็ใครคิดเห็นยังไงก็สามารถเม้นไว้ได้ล่างใต้คลิปไปได้เลยนะครับว่าชอบไม่ชอบยังไงนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมที่รับชมจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย